สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .6 เรื่องเศษส่วนนะคะคำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไปไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูข้อ 4 นะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 51 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ข้อ 4 ให้เปรียบเทียบ 17 ส่วน 12 นะคะ กับ 25 ส่วน 18 ทีนี้ไอ้ 17 ส่วน 12 เนี่ย กับ 25 ส่วน 18 เนี่ย เราจะเห็นว่ามันยังเป็นเศษเกินอยู่ ถ้าเป็นเศษเกินแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะทำให้เป็นจำนวนคละก่อน เพื่อเราจะดูว่า เลขนะคะ เลขที่เป็นจำนวนคละเนี่ย มีอะไรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปทำก่อน วิธีทำ ขั้นแรกนะคะ เราก็ทำ17 ส่วน 12 เนาะให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยการเขียนส่วนไว้เหมือนเดิมก่อน เสร็จแล้วเราก็ท่องสูตรคูณนะคะ เราท่องสูตรคูณว่า12 อะไรนะคะได้ใกล้เคียงนะคะกับ 17 ที่สุด 12 1 12 12 2 24 เกิน แปลว่าใช้ไม่ได้นะคะ แปลว่าก็ต้องใช้ 1 ถูกปะ12 1 12 แล้วนับต่อไปอีกให้ได้ 17 นะคะ ก็จะได้ 5 แปลว่า 17 ส่วน 12 ทำเป็นจำนวนคะก็จะได้ 1 เศษ 5 ส่วน 12 นั่นเองนะคะ และอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ 25 ส่วน 18 แล้วก็ทำเป็นจำนวนคละเหมือนกัน ส่วนเขียนไว้เหมือนเดิม 18 นะคะ อ้าว ท่องค่ะ 18 1 18 18 2 เท่าไหร่ 36 ก็แปลว่าเกิน ก็ต้องได้แค่ 1 ถูกไหมคะ 18 1 18 นะคะ นับต่อไปอีกให้ได้ 25 ก็คือ 7 ถูกปะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำให้เป็นเศษเกินขอโทษ เราทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละทั้ง2จำนวนแล้ว เสร็จแล้วเราดูเลขตรงนี้ค่ะ เลขข้างหน้าเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็น 1 เท่ากัน ถ้ากรณีนี้เราต้องเอา5ส่วน12 กับ7ส่วน18 ไปคิดต่อว่าอะไรมากกว่ากัน แต่ถ้ามันมีนะคะ อันใดอันหนึ่งที่เป็นเลขที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากัน เราจะนำไปตอบได้เลยว่าน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ ในกรณีนี้เป็น 1 เท่ากัน เราจึงต้องนำ7เราต้องพิจารณานะคะ เราจึงต้องนำ เนี่ยนะคะ5ส่วน12เนี่ยมาคิดต่อนะคะ5ส่วน12แล้วก็นี่7ส่วน18มาคิดต่อว่าอะไรมันมากกว่ากัน โดยเราตัด 1 ทิ้งไปได้เลย เพราะว่ามันเท่ากัน โอเคไหมคะ ถ้ามันเท่ากันนำมาคิดต่อ ถ้าเรา ทำแล้วนะคะมันได้ตัวใดตัวหนึ่งมากหรือน้อยตอบไปเลยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะนำ5ส่วน12เนาะกับ7ส่วน18นะคะมาคิดต่อว่า อะไรมากกว่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะโดยวิธีการคูณไขว้นะคะก็นำ18ไปคูณ5แล้วก็นำ12ไปคูณ7นะคะโอเคทีนี้18คูณ5ได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้90ถูกไหมก็ใส่ ฝั่งซ้ายนะคะ ต่อไป12 7เท่าไหร่คะก็ท่องสูตรคูณเนาะ12 5 60 12 6 72 12 7 84เราก็จะเห็นว่า5ส่วน12มันมากกว่า7ส่วน18นะคะดังนั้นเราก็จะตอบเวลาตอบเนี่ยเราเอาจากโจทย์มาตอบนะคะก็คือเราก็จะได้ว่า5ส่วน12เนี่ยมันคือตัวเลขของอะไรเดิมคะก็คือ17ส่วน12ถูกไหมเราก็จะตอบ17ส่วน12มากกว่าอะไร17 7ส่วน18มันก็คืออะไรคะตัวเดิมเนี่ย ที่เราตัด1ออกไปก็คือ25ส่วน18ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบเราเอาจากโจทย์มาตอบเนาะเราก็จะได้คำตอบก็คือ17ส่วน12นะคะมากกว่า25ส่วน18นั่นเองนะคะโอเคไปต่อข้อถัดไปนะคะข้อถัดไปข้อที่5นะคะข้อที่5 32ส่วน15กับ13ส่วน6ข้อนี้นะคะก็ทำเหมือนเดิมคือถ้ามันเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนถึงจะดูง่ายนะคะโอเคไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะวิธีทำ เราก็จะนำ32ส่วน15นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนเดิมนะคะส่วนเขียนไว้เหมือนเดิม15นะคะ ท่องสูตรคูณว่าอะไรคูณกับ15แล้วได้ใกล้กับ32ที่สุดนะคะ15 1 15 15 2 30ถูกไหม30นับต่อไปให้ได้32แปลว่าเหลือเศษ2นะคะแปลว่าทำเป็นจำนวนคละก็จะได้2เศษ2ส่วน15นะคะและอีกจำนวนหนึ่งนะคะก็คือ13ส่วน6 6อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตัวส่วนอยู่เหมือนเดิม16ขอโทษค่ะ6คูณอะไรได้ใกล้13ที่สุด6 1 6 6 2 12ก็เหลือเศษ1นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้2เศษ1ส่วน6เสร็จแล้วเราดูเหมือนเดิมเลขข้างหน้าตรงนี้ เป็นเลข2เหมือนกัน ถ้าเป็นเลข2เหมือนกันก็ต้องนำไปคิดต่อถูกปะเพราะว่า2เลข2กับเลข2มันเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะ ตัดเลข2ออกไปเลยเราคิดแค่2ส่วน15กับ1ส่วน6ว่าอะไรมันมากกว่ากันนะคะเราก็เขียนไปพิจารณา อะไรคะ2ส่วน15แล้วก็1ส่วน6เราก็ใช้วิธีเดิมนะคะคือการคูณไขว้6คูณ2ได้12 15คูณ1ได้15แปลว่าเราจะได้ว่า2ส่วน15เนี่ยนะคะมากกว่า1ส่วน16เพราะขอโทษค่ะ ครูเขียนสัญลักษณ์ผิด12น้อยกว่า15นะคะเราก็จะได้ว่า2ส่วน15นะคะน้อยกว่า1ส่วน6นั่นเองเสร็จแล้วเวลาเราจะตอบเราก็นำจากโจทย์มาตอบนะคะตอบเราก็ดูค่ะฝั่งซ้ายเป็นอะไร32ส่วน15เอาจากโจทย์มาตอบนะคะเป็นไงคะน้อยกว่าอะไรคะ1ส่วน6โจทย์เดิมก็คือ13ส่วน6นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อที่5เราจะตอบ32ส่วน15น้อยกว่า13ส่วน6นั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อ6นะคะ3เศษ7ส่วน9กับ18ส่วน5ข้อนี้นะคะ3เศษ7ส่วน9เนี่ย เขาให้มาเป็นจำนวนคละอยู่แล้ว แปลว่านะคะ3เศษ7ส่วน9ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำเพิ่มให้เป็นจำนวนคละเหลืออะไรแล้วนะคะเพราะเขาทำมาให้นะคะและอีกตัวหนึ่งก็คือ15ขอโทษค่ะ18ส่วนด้วย5ยังไม่เป็นจำนวนคละนะคะเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนท่องค่ะ5คูณอะไรได้ใกล้18 5 1 5 5 2 10 5 3 15เหลือเศษอะไรเหลือเศษ3นะคะแปลว่านะคะ18ส่วน5ทำเป็นจำนวนคละก็จะได้3เศษ3ส่วน5นั่นเองเสร็จแล้วเราก็ไปดูเลขข้างหน้าเหมือนเดิมนี่เห็นไหมเป็น3กับ3เหมือนกันแปลว่าต้องคิดต่อตัด3ออกไปได้เลย เราก็จะพิจารณา7ส่วน9กับ3ส่วน5นะคะว่าอะไรน้อยหรือว่ามากกว่ากันโดยทำวิธีเดิมนะคะก็เราก็จะนำ5ไปคูณ7นะคะ7 5 35ใส่ฝั่งซ้าย9 1 9 9 2 18 9 3 27เราก็จะได้ว่าทางขวาเนี่ยขอโทษนะคะทางซ้ายเป็นไงคะ35มากกว่า27ถูกปะก็จะได้7ส่วน9มากกว่า3ส่วน5อันนี้เนาะ เราก็ได้คำตอบแล้วนำไปตอบนะตอบ อะไรคะ3เศษ7ส่วน9มากกว่า อะไรคะ18ส่วน5นั่นเองนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่6ค่ะ